สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Yamaha นะครับ MT09 หรือ FZ09 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับ รถเจ้าของมือเดียว กุญแจ 2 ดอกนะครับ ไมล์ 22,000 โลนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษี 65 นะครับ คู่มือ book service อะไรต่างๆ ครบนะครับ กุญแจ 2 ดอกครับผม คันนี้ก็ไม่เคยล้มไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยชนนะครับ สวยๆเดิมๆครับ สภาพไม่ต่างกับคันก่อนหน้านี้เลยนะครับ ที่สีเนี้ยนะฮะ ก็นี่ครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลย เช้ามาปุ๊บผมล้าง จัดการทำท่ออะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยครับ สวยๆตามนี้เลย นี่ครับ สวยนะคันนี้ โหมด A B Standard ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ปกตินะครับ ดูความสวยความเงางามครับ เลี่ยมๆเลย นี่ครับ ก็ตำหนินะครับ จะมีตรงนี้นะครับ คือสีมันลอกนะครับ ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ดูด้านนี้บ้างครับ สวยๆ เนียนๆเลยไมล์ 22,000 นะครับ มาดูด้านคอนะครับแถบซ้ายนะฮะ ก็เดิมๆครับ เดี๋ยวดูคอแถบขวานะครับ ซื้อรถนะครับ ดูชนหรือไม่ก็ดูด้านนี้นะครับ ที่คอนะครับ จะมี stopper นะครับ โอเค คันนี้สวยนะฮะ พวกป้ายคำเตือนที่ถังน้ำมันนะครับ อยู่ครบนะครับ สวยๆเลย นี่ครับ ดูความเนียนนะฮะ ท่อนี้ผมใส่ให้ใหม่นะครับ ท่อเดิมมันไม่เร้าใจวัยรุ่นไม่ชอบเนาะ ก็09มันต้องท่อลั่นๆนะครับ ก็จัดให้ไปนะครับ ไม่มีปัญหา สีเดิมทั้งคันนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ มาแล้ว FZ09 นะครับ หรือ MT09 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 900 ซีซี ทะเบียนแท้นะครับ เดินเบานิ่งๆเลยท่อลั่นๆเลยขอบอก ยังรอ โอ้วันนี้แดดแรงจริง นะครับโคมไฟหน้าใสๆครับไม่มีฝ้ามัวนะครับ สวยเลย เครื่องไม่มีดังนะครับ โอ้ย ยอด อยู่ติดถนนก็อย่างเงี้ยครับเสียงดังนิดนึงนะครับ อย่าไปสนใจนะครับก็สนใจตรงนี้เนาะ ที่ให้ชมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็รถนะครับสวยฟอร์มดีทรงสวย เดิมสีเดิมนะครับอุปกรณ์พวกการ์ดแข้งนะครับซ้ายขวา เจ้าของใส่มาจากศูนย์นะครับแล้วก็เป็กล้อหน้าหลังนะครับแล้วก็ที่ยก Spoon นะครับของแต่งนะฮะ Spoon สำหรับ ยก stand นะครับ แล้วก็จะมีกันรอยถังนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ การ์ดหม้อน้ำแล้วก็ท่อ Akrapovic นะครับ ผ่าพักออกนะครับแล้วก็เดินเป็น slip-on นะครับก็เท่ากับเป็นคอฟูเนาะไม่มีพัก ก็ลั่นๆเลยแต่ถ้าใครไม่ชอบลั่นนะครับ ผมใส่จุกลดเสียงไว้แล้วนะครับที่ใต้เบาะนะครับ ก็คันนี้นะครับเปิดราคาเหมือนเดิมนะครับ 159,000 บาทนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้ครับ ถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับรบกวนหาไฟแนนซ์มานะครับเพราะว่าทางผมยังไม่มีรองรับนะเพราะว่าผม เน้นขายสดนะครับเพราะว่า กำไรเราไม่ได้เยอะเนาะเราไม่ได้เน้นกำไรเยอะเราเน้นไวนะครับ เงินหมุนเนาะ ก็ใครหาอยู่นะครับ มีกำลังทรัพย์นะครับ จัดได้เลย คุ้มๆเลยช่วงนี้09กับ Z1000 นะครับจะขายดี เพราะว่าราคาอยู่ในเวทแสนกลางๆนะครับ รถก็ยังไม่เก่ามากนะครับแถมมีโหมดนะครับ A B เดี๋ยวผมลองให้ดูโหมดนะครับ นี่นะครับโหมดกดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่โหมด A B Standard โหมด A นะครับโหมด A ก็คือว่า เอาพูดกันง่ายๆนะครับโหมด A ก็คือแรง Standard ก็คือธรรมดาส่วน B ก็เบากว่า Standard ก็คือ09นะครับ ถ้าใครไม่เคยขี่นะครับมันจะขี่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรถที่ ดิบๆเถื่อนๆนะครับแรงมากนะครับ ถ้าคือเปิดโหมด A นี่คือบิดเปิดคันเร่งไปก็ลอยครับ แต่ถ้าเป็นเดิมๆก็ ขี่ยากนิดนึงคือรถด้วยกำลังมาครับ มันก็ มันแบบเปิดคันเร่งมันก็พุ่งเลยครับ มันจะไม่เหมือนพวก CB 650F หรือ Z9 นะครับ ตระกูล 4 สูบที่ว่าจะค่อยๆไปนะฮะ อันนี้มันเป็น 3 สูบ คือ torque มันน่าจะเยอะนะครับ คือเปิดคันเร่งมันก็จะลอยเลย แต่ถ้าอยากขี่ง่ายๆนะครับ แนะนำลูกค้าที่เวลาซื้อไปนะครับ ใช้โหมด B ให้ชินนะครับ แล้วค่อยไป standard แล้วค่อยไป A นะครับ ก็คือว่าค่อยๆไต่เต้าไปนะครับ เพื่อลด การเกิดอุบัติเหตุนะฮะ แต่ 09 เนี่ยขี่ดีนะครับ เป็นรถที่ดีเลย นะครับ ระบบเบรกอะไรดีหมดทุกอย่าง นะครับ โช้คหน้า upside down แล้วที่สำคัญคือเสียงไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะครับ ก็คือจะแปลกแหวกแนวเลย 3 สูบนะครับ เคล็ดลับมันคือ CP 3 นะครับ เครื่อง 3 สูบนะครับ ยามาฮ่านี่เขาขึ้นชื่อเรื่องความแรงอยู่แล้วครับ อ่ะก็คือเนาะไม่นอกเรื่องเนาะก็ ก็คือว่าใครหาอยู่นะครับ ลองพิจารณาได้ นะครับ ถ้าเทียบกับ Z900 ก็อาจจะด้อยเรื่องสูบนะครับ แต่เรื่องความแรงความหล่อก็ไม่แพ้กันนะครับ และที่สำคัญราคาเนี่ยครับ จับต้องได้นะครับ ถูกกว่า เพราะว่า Z900 เนี่ยครับ ราคาเขาจะอยู่ที่แสนไปปลายถึง 200,000 กว่านะครับ อ่ะแต่อันเนี้ย เป็น FZ09 นะครับโฉมไฟหน้าซาลาเปาเนี่ยหรือชื่อนึงก็คือ MT สเปคนอกเนาะก็คือราคามันจะอยู่ rate ที่ประมาณแสนกลางๆ ผมว่ามันจับต้องได้นะในคลาส900 นะครับ ดีกว่าซื้อ CC น้อยๆ แล้ว เบื่อ แล้วจะเพิ่มทีหลังเนี่ยครับ มันหมดเงินเยอะเนาะก็ ลองพิจารณาดูนะครับ 159,000 บาทนะครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ครับ ก็สนใจติดต่อเบอร์โทร 0955289130 นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ